ที่20กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่81ที่ข้าพเจ้าในเชีวิพรสนาชกอถวายสิ่งส่ส่ทยากรสวดพระรีัและพระมูลต่างๆถรรมเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์แดะอบูชาในครูและอาจารย์ทั้งหลายขอที่ของข้าพเจ้าตรงทั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอากราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเิอ เทสวักโตพระกัตาธรมูธรรมังนิมัสสามิสุปฏ uh <iu> ิป pues ันโนพระควโตสามัตรสังโฆสังคันิมางิอหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรปริญิพุทโธคนนิหิตบาลานอานิปะรามีจิตัทีสติยามวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังคันสาระนักโตภูเชมิเรื่อแต่นัตตะยังธรรมังเจะเราไม่สดที่นา समंता जकवारे सुअता का चतु देवता सतमंगुनी राज सासुल तो सतमो का धाम सखी का में जरूर देखी री सिखाना तरे जतरी के इना ने की तेरा थे ते पुमा दय तो ते वचर धारा विसमे जका तंदपना वरा वचन सतवो में सुनंतो समसवना करो अन्य पतंता ข <m uch anan> <men schnell en> ันม awesome. ัสวรนาคารายมทานตานโมตัสสะพระครวตตอรหัตสมมาสมพุทธัสสะนโมตัสสะพระครวโตัอรหัตสมมาสมพุทธัสสะโมตัสสะพระครวตตัวอรหันตสมมาสมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธรรมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยมปีสังฆัสระนังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรดังคัจฉามิตติยมปีทำมังสรดังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรดังคัจฉามินาจิเมสรดังอัญญพุทโธมีสรดังวะรังเอิตินาสัจจะอัจฉริะสัทีิมีหัตุสปพตทานาจิเมสรดังอัญญทมโมมีสรดังวะรังเอิตินาสัจจะอัจฉริะสัทีิมีหัตุสปพตทานาจิเมสรดังอัญญสังโฆมีสรดังวะรังเอิตินาสัจจะอัจฉริะสัทีิมีหัตุสปพตทาน พุทธะนั้นเมรุตานาพุทธัสาริระเจตังนังนเมรุตานาพุทธะวิสุทธิสารังสังฆนั้เมรุตานาพุทธัสสุสีระติเอตังนั้นเมตุระตานาละตายะตันะวะหังสัมมาสัมโพธิต่าวัตถุอิเสสะพุตังอัญโยญายุตังขันตพุณัโยข้าวัสสะปวตังอาศรมิตัจยมิปิตเถียยะเถวยะถาเถนะเถเฆังวินาตาติทิตติเลสะมัสสภวินาโลกีกัตถาติจารีปะ

สัจจิริยาญุปนิสัยยธางสมมากิเลสมาลาโสทนาสิทธิญาชาตูหิอัตตคุสเลภุประสีอนิยังเตปานิหิจารปิสระนังขมะนิยะเนวะตัสมาหิตังติรตันนัสาระนังขตัมหาราตินทิวังขณะเนสุตนัมมะสมานาปูเชมจารปิสระสตังสุปัสสนจิตตาตัถนุปาวิจาริยาสัทระตาจาปุณณัตถะสุขเตนะสุขีพัพเมมุเตชานะตัสัจจสัจจา Yasat habis suwati hontu ye, yetha ta, yo je ta, tamak wilayak nam iba mana putu ru katalapi sama yoni yato suku cengta suku pani seya caya yang ayak pihin hontu, ta, ta ye bali jitu suku yo cakumamu hamala patako samang mo putu suku marasa pasahui mo teyanto, pape sike mak cenda tangwi nenyaku tangu rata fira mami. โลกะสาวนันทจาวินาญยกระตับิตติเทศสัตย์เจิาเสตธิหันตุสัพันตรายาจาวินาสเมินโตธโมตะโชโยยะตัสสะสัตถุสัตเทศิโลกะสาววิสุทธิมังคะนิยานิปวทัมตะระสาทานิสัตตาโมโหสันติการสตินรงธรรมังวัตังสิรลสานะมามิมโหสถธาราอุปัสสันตตาหาปเทเจสสัตยเจิยเสตธิหันตุสัพันตรายาจาวินาสเมินโต สศรษัตมัตสนาสุขตาเนยโยโพโลกัสสะปปุปปะเคเลสาเชตาสันโตสยามสันตินิโยสัโฌจารสวากขาตธรรมาวิธิตังกรติสังค์คำวันตังสีระสารามิพุทธานพุทธังสมาสีระทิฏิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิฝนตุสัพันตรายาจามินาสเมนตุนโมอรหัตเตอรสมาสัมพุทธัสสะมาเหสีโนนโมตมัตมัตสักสวากขาตเสวะเตนิธานโมมหาสังกัสสะปิยุสุ วิสุทธะสิระทิทิโนนโมอุมาตายารัตถสารตะนะตะยะสาวทุกังนโมอุมากาติตัสสาตัสาววัตุตะยะสปินนโมการะปะาวินาวิคัสฉตุอุปทัวานโมการะภาวินาสุวัติของตุสัพพทานนโมการะกาลัสเตชชนังวิธิมหิของนิเตชวาเอวัเมสุตังเอกังสมัยยังพักควราสเกสุวิหารติกะปีระวัตโตสมิง पहावते महता भिक्खु संकेन सति पदमते हि भिक्खु सति हि पत्नि एव अरहते हि असहि जरो कथा तो हि भवताय पुण्येन सनिपतिता होति प्रभवत तत्सनय भिक्खु संगत अतः कोच तो न सुधावा सकाजी का नक्षे अयं को विहारति कपिरवतु समी महावनी महातापि कुसंकेना सतिं पत्यमते हिं भी कुसते हिं

อินทิยาณีรักขันติปัติตาติอัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังค์ฆังอภัสิเศตะวะขีรังเชเดวะบริสังอินทเกษีรังโอหัจำมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราตะคุมาตาสุจันตาสุสุนะกขันติอัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังค์ฆังอภัสิีอีกิจิอุทังเสนาณ์ฆตาสุนเตกามีสันติอภัยยปุมิปะหารยมุลุสันติหัง Iwa kaya pori di santi diatak ko kaka wabi ku amante se ia punyana pikaweta sasung, nobat hatu su te wa tasanipatita, o tita taka tanda sananya pikusa kaca ia pikte pikaweta ahesung ati taman tana ara hantu samasaputha, te sampi pakawantana e takwara mangiwa te wa patita ahesung, saia tapi pei mei e tara hi ia pikte pikaweta pe wisati ana kaka taman tana ara hantu samasaputha. ໃນສາມປີພັກກະວັນຕາດັ່ງເຮັດຕາພະລະມະຍີວະເທວະຕາສັນນິປັດຕິຕາພຸວິສັນຕິໄສຍະຖາປິເມຫັງເອຕາລະຫິອັດຖິຂິນຍາມິພິກຂະເວເທວະກາຍານັງນະມານິກິຕາຍິສາມິພິກຂະເວເທວະກາຍານັງນະມານິເຕສິສາມິພິກຂະເວເທວະກາຍານັງນະມານິຕັງຄຸນະຖາສັດທຸກັງມະນະສິກະໂລຖາພາສິກສາມິເຕເອວັນພັນເຕຕິໂຄເຕພິກຂຸພະຄະວະໂຕ สีโรคำมนุกัสสามีญาถาปุมิมาถ้าสิตายิสิตาคิริด้ก็ประดังปะหิตตาตาสมาหิตาบุตุสิหาวัสดินานละมุหังสภีสามพุนโอทธาตุมนนักสตสุทราวิปัสสันนัมนาวิราปิญโยปจจัสรียะตวะวุณีกัวิเรตวัตถุวิดาตตะมันติยิสัทธาสาวกเกศสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชนะตัพิฆาตเตจะอาตพมังกาลุงสุตวะวุธัสสัสนังตสัมปตุโลกุญญังอมนุสสานตัสนัง Apeke sa ta mata kung sa hasa ata sa taling sa tanga ke sa hasa na ang manong sa nama ta kung apeke na ta mata kundi sa sa kahuda ako ni ta tsasa pa ang kinyanya wawa to ang batege sa ta sa wa ke sa sa nero te tapi ka woi wa ang kiti ni sa mi kira i anu kupas so sa ta sa wa iti ma to chutik อัน้าวันตัสสีโนมาัมนาอภิกรมุภิกุลนังสมิติงวันศสาราเห็นวตายานะแต่วันนี้หนุมทีิมันโตุติมันโตน่าวันตยัาสนสีโนมาทมนาอภิกรมุภิกุลนังสมิติงวัมันาติาีราิสานายัานนั่นแต่วันนี้หน่อทีิมันโตุติมันโตน่าวันตัวยาสสีโนมาทมนาอภิกรรมุภิกุลนังสมิติงวันัง ดิจิตสัสหสัยยันัตะวันยิ่อิทิตุจิติมตตวนตยัสสสินโนโมทามนาอภิกรรมุภิขุนังสมิิเวลานเวสามิทาปจจสสตายยัานัตวันิ่อิทธิมุตโตจติมุตตวนาวตยสสสิโนโมทามนาอภิกรรมุภิขุนงสมิธิว่านงภิโรราชกหิโกรเปุัสิเวชนา ปิญญาณังสัตตสหัสังยั่งยำหนังปุยยิรูปัสสติกุภีโรราชแห่งอิโุสุปะคะสัมมิติงวะนังปุริมัตติสังปุริมัตติสังราชาทศตระทโทภาสาสติทั้งทัพพานังอธิปติมหาราชยยะสัจสีโสปุตตาปิตาสัพหังวุอิทานามามหาพระราอิทิมังเกชุติมันตวานะวนโตยะสัจสีโนอุทธามานาอภิกามภิกุณังสมจริงวะนังทะกจิณจัต่สังราชา วิหูรูปของตาปัสสาสติกุมภพดานนอธิปติมหาราชาญสติโสภุตตาปิตา s ภ b โ a อิธานนำมามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตนู่นโตยาสิศรีนธ่นมนาอภิกรรมงุมพีขุนนงสามีจริมว่นางปัจิมันต่ทีสังราชวิรูปขุปสสะสติในการนอธิปติมหาราชาญสติโสภุตตาปิตา s ภ b โ a อิธานนำมามหาพราอิทิมันโตชุติมันโต วันตุยย um, so ัสสินโนวัมนาอภิกามุภิกขุนักสวิติงุนังอุตตังจัตทิสังราชคูเวโรตปภาษาสติยักลังอธิปติมหาราชยัสสสีโสอุตตปิตัสสาุอิทนานามหาปราอิทิมโตชุติมโตนวนตยัสสิโนวัมนาอภิกมุภิกขุนักสมวิติมปุริวัติสังรัตะรัโกินนาวิรปโตปวนะวิรูปโพขุเวโรอิตตรังทิสังจตารติมหาราชสมุตตาจตุรุทิสา อันเทลมานะอัตสุวในกาิราวะทวเตสังมัญญาวิโมทาสาโคจตัิกาสถาปัญญาปุเก้ทูเก้าทูวิปูจัอุภูโตสหัจตเนะประมเสโตต่กินรคันทูมิคันทูจาปมาณธนาโทอมณโยจติวัสุโตจตมาเตจิตตเสนโนตคันทะกโผละโรกาชาลโนสโพอาภูปจาศีโกเจวะตึงพะโรสุริโยวัตจสายเตจันจจาราชโนกาพัน อันทภาษาราชุพี่โมทัมนาอภิกรรมโมคุขูนสมิติณุนาอัฐาคูลนพสารนาคาวสาราตหาสันตกาคัมภราสตระอาคูพผยคาสหายติพิยมุนาตรัฐาจะอาคูลไผยสัจสีหเอราวันหาอาสุภัสสนิติวนาเยนคาราเชสาสหาริทธิพ่ิชาภิกิวิสุทธจักรูวิหายัสสติงวนามัจฉาปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามอภยัตทานาราชานามสิสุภะโตเกมัามะกาสิพุทโธ ตันหาหิวะจาหิวะหายันตานะคะสุปนันสะระนาการสุขุตังสิตาอุเชระหะเทนะสามุธังอสุราสิตาภะตะโรวะสาวะเสติที่มัตตยัสสีโนกัลละกัญจมหาปิมาอสุราจานาวิกสามเบื่ปจิตติสุจิตติชาวพะหาโกเทนะมุติสหัสตจัพพอริปตะนาสภีวิโรจนะมกาสนิทิเตวะปะริงเสนะลาหุปะทมุปะภะมุงเสมอโยทธานิปันตเตปิภุนังสมิติมวนา อาปูจัตเทวะปัทถวีจัตเตชวะโยตถาคัมมวะรุนาวะรุณะเทวะสปูจยัสสสะสหเมตตากรุณากยิกาอาูเทวะยัสสสินุทัเศธีทัสสะกายสเพนัตะวนิโนไอที่มันโตชุติมันตวนาันโตยัสสินมถ้ามันนาพิมุพิโคนังมิถิงวนันเวทัวจัตเทวาสหาริจัสัมมัจทุยยมาจัตสุปนิสัธีมาจะตังภุระกิตาสุริยสุนิสัธทวะสยมะคูพุระกิตานะครับ นักขัตอนนี้ราณขตวะอาคมัท่าวหะกวะลนึ่งวัสดุสิลโทสักูพายเ้าปุรินทตโทตัาเสเษทัาเศษากัลยาสักรนันตตะวันนิโนอิที่มโตจะติมันโตวันนันงตัเสษฐ์ศิโนหอธรมมนาอภิกรรมุภิคุนังสมิตริมว่นันอาถาอาูสาวูเทวะเจ้ละมักขิสีขาเรือวะอริจการจโรชาจักอุมาลุขะาิปสิโนอรุณาสาธรรมาจะกรุตเจาจานิชการุริยรุจิวรอาคุอะคูวัสมุเนสิโน กสิทธิ์เสัการยสเนนัตะวโนอิทิมันะุติมันโตวันนั้วันโตยิโนทั้งมณีอภิกรรมอภินังสัมมิจินะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาทิฐาปทุสิกาอาคอาคมุปทุสิกาอัตากูหะรุยเทวายเโรหิตตะวสิโนภาลังามหาปาระอเทยสิโนสิทธิ์เทสัตยการยสเนนัตะวโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้วันโตยศิโน โมทัมนาภิเกามุภิภูนังสมิตริงว่านางสุกาการุหะอภูนะอภูให้ใกลัสสะอทาแต่ใกลหาปาโมคขาภูเทววิจจะคณะสถานต่านากกชามิจักการแต่ยศสิโนท่านายองอากรปัจจุบันนติที่สาวิวัติสะีภาษตทัสตางกายาสเตรนานัตะวันยนุอิที่มันโตชุติมันตตนันนวันโตยศสิโนโมทัมนาภิเกามุภิภูนังสมิตริงว่านางเขมียาตุสิตายามกัตตะกัตยศสิโน ติตะกาละมัสเสถาเจตินมะาจะอาสะวานิมานนรติโมอาคุอัตคุวะิยมิตาพระศวติธัสักา,ายสาสปนานสตตะวันี้มอิทิม,มันโตชุติม,มตนนตันโตนาตันโตยสัจิโนโมชามนาภิกาม,มุภิกุนัสำม,มิจิงน,านาสทเตติวานิกายสาสปีนนัตะวานิโนนะมันวะเยนะอักขฉุนเยจันยสัิธาสหาปุวัตจติมเีรังอุปตินมัมนาสะวงัง อ้าเขมรคตาลังนางพันจันทวัตสีตาจิตังสุขมลกุรามงโตตับุตรังอิทิมโตสหะสนันภูมารูติโสวจัสมุปากรซึมิติวะนางสาหัสพมราภะมหาพูมิาพิติทธิทิตป่อพนมจติมโตทิมาเกยุนสัสิโสส้าเศรอิสราภูปเจกวาสุวตินุเตศจำมาจตุอาขาหาดิโตปริปริโตเตจสเพปิกันเตเตเีเทเรสปัมมะเกมราศนาภิกามิปสสกันหาสัมัธยยัง เอกานทัานันทัตฐาราคินัปพันทามุตโโมสมันตาบริเริทมวโมุติทากุตีนังอิติตธถรมหาเสนอคันหาเสนัอภินษยิญีนิณาตระมาหจักสังกตานะเพระวังเอถาภปสะโมเมโคทนานโตสวิจุโภตถาสุปจุทาวัติสังคุโตอาศัยยวเสดจักสภังอภินิยยาวะคิตาวนัจคูมาตตุอมันติยิสัทธาสาวเกศเสนรตเทวกายาภิทันตาเตวิชานะถาพิขะโอ เจตจักอัตตัปปมาทุรงสุตวาปุตัสสะสสนังมิตตารกิหังภังคโมเอสัมมวะปิอินทิยสัพเพวิจิตรสังฆัมมาภิยาทีตายัสสะสีโนวโมทันติสหะปุเตหิสาวกะเตชะนิงสุตะติอะเสวนะจะทะระนังปะทิโนเตจะเสวนะปูชาจะปูเชนิยะนังอิตังมะกรุมุตตังปะติโรปะติสาวะสังชามุเพตะกะตะบุญญิตะอัตตัสสะมะวะ <inaudible> Eta man karamu tamang pagu, setan caksipan cakwina iyo caksasikito sukasita cakwia waca, eta man karamu tamang mata kwitu guketanang, petatarasasang kahong una pulang cakamanta, eta man karamu tamang tanang cakama tewila taya, ia ta, takkanang ya, ya ta caksang kahong, ana wacani kamani, eta man karamu tamang ara tewila tipapama cakpana tasanyamu, apakman roca ຄາລະວະຈາກນິວາໂຕຈາກຊາຊຸດຕີຈາກກະຕັນຍຸດຕາຄາເລນະທໍາມະສະວະນັງອິຕະມະຄາລະວະຕະມະນະອ าสงครามว a n g ฬห์สังเขมังเอตังมังคารุม s ตตมังเอต a พพิสานิกัตตวนะสัพพตนะปะระชิตาสัพพตะสุสังฆะจันติตันเตสังมังคารุมุตตมันติยมปิชีวิตังอิทวะหุรังวาสัพเพสุวายังตะนุปะนิตังตะโนสมังอิติตถาคะเตนะอิตัพพิพุทธะรัตนังปะนิตังอิเตนะสัจ पीठम पीठम ये तो तेरा तो मिल जाएगा ये तेरा सच्चे ना सुबह पीठम तो यहाँ पर ऐसे तो बड़ी वाला ये सच्ची समाधि माना तो ये तेरा मोहब्बत में जी ना तेरा समोला भी सच्ची ये तो तेरा बड़ी तो ये तेरा सच्चे ना सुबह पीठम तो ये पुखला अतः सत्ता का सत्ता सतारी अतारी ये साले पहुँची तेरा किन्हीं Sawaka Yen Sukayuta Masa Santera, Hikamino Puta Masa Sanam Inte Patipatama Tangi Kehai, Atthanothani Puting Putcha Maha Intamti Sengkera Tanampanita Intena Sajena Suwati Hantu, Kiniang Buddha kita Nawarnasisapavang Dijat, Sengkera Hantu.

ปัตตาเยมาสมาโนนุฆดยาตุมิเหตตนว่านยถาอิเมธมากุสราอิเมธมาสาวชายเมธมาิมเมตาอิเมธมาสมตะสมทนะอหิตายะสุขายาสงวัตติอัตตุมิเหตตนะวานยถาอิเมธมากุสราอิเมธมานะว่าอิเมธมาิาุปัสสาอิเมธมาสมตาสมทินะอหิตายยสุขายะสมุปติ

Kwanta ya khutate ta sate ta ya yang siwa mano pakak rote pun yang ngomong wahe ra kate tamata rehomo esa ni sangso tametsu tine nako ta tingha kate tamata reh tape sakara ani kate yet hakanjaya kaseti e tani pinta ti ya Bedani cinta tiga kaya sama kowi suti ya sakit sama anak tadi ya sabar ya ya pada ti. Bedani cinta tiga sama kowi suti ya. Apa nak kata nak mengikut dia yang aku tak tiga. Ita sang dia yang apa nak kang. Kahung ni tak ada malu kerja tak kita ni tak Itang serana makama sapa tuh ka jati yu tak pun nanta tamang kato jasero nangka to jatari aliya sada ni sama penyanyi pesetik tuh kaku ka semu patang tuh kasta jahati kamang ali yang tak ataki kah tuh kupas takma kapi nang itangku sira nangki sapa tuh ka jati hati tanda ma komo yara pati kaki anika ให้กดคำนึงถ <t> ึงส <t> ิ่งที่โลกแล้วไม่ควรละหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงให้ชาติจารบารีนันตต่างปัตตานีอนาพัตั้งสิ่งใดโลกไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธาเมืองตตถาตถาวิปัสสติอสังคีระอสังกุปังตังวิธามะรุขอดูหายเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่ายก็แค่ จะมาแต่ปางก็ชินาม่ได้นาสุวีพุงทำพเกเสร็จในวันนี้แหละแค่ดูแต่ได้จะรูควาตายนิวันพุ่งนะหินูสังฆารันตนะมหาสิีน้มาจุนาเพราะว่าความหรัดิกับมุจจาพุ้มีเสียงในอย่างน้อยไมมีแกเราทั้งหลายเอวันวิหาริมาตาปิงหรุนตัมัทธนถิตังตังุยเปติการตุติสตุติขเตมุนิติพระมุนีผู้สงบเย่อเยือบุคพุ่มดุกาติอย่างนี้มีความเพลนแกการต่างว่าการและกลางคืน น, are are you <Yeah. S 1> นั่นแปลว่าผู้ที่จิตหนึ่งจะดูด้วยกับการชนิดเลยชาติเราทำบุหิชาตาอนัตติโตรามีความแก็บแต่ธรรมดาจะรู้คอความแก็ไปไม่ได้ปัญญาที่ทำบุญหิปัญญาถึงอนัตติโตรามีความจิกให้เป็นธรรมดาจะรู้คอความจิกให้ไปไม่ได้เราทำบุญหิเมื่อใดนะอนัตติโตเรามีความตาเป็นธรรมดาจะรู้คอยความตาเป็นไม่ได้สัพเพหิไม่ปีหิมันนาเป็นหินอนาภวิวินาภวโรตารามิเกตต่างๆรือว่า จะต้องเผชิญ mhm. แตกของเราคงจะเดินใจทางไหนทั้งัวกามาสะโกหิยกามาถายโยทกข์กามาโนี้กามาัตถุกามปฏิสระโนเรามีเป็นคำมีเอามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเรนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่คืงอาศัยอย่างกรรมังกริสานิกรายญาณว่าปาปะกัารวาตัสถ่ายโยทุกขวิสามิเราทำกันใดกรรมใดวะเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอมเหหิอปัญหงกุฏิเวกเตตภันฑเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆคนเถิดทุกขปัตตาจะนีิทุกขยาปัตตาจนิพยาสุขปัตตาจะนนสุขารหตูสเปิปิกานิโนเอตาวัตตาจะอมเหหิสัมพังมุนยะสัมปัทสัพสเปติหูนโมทันตุสัพพะสัมปสิสัพพะสัมปติสิทธิยาธนัตถันตุสัตยยะสิรองและผลตุสัพพะคาน พรวนพิรตาหงุคันตุเทวตาคัตาสัพพุทธาพระรัตตาปัจจยนันจายพระรงอรหันตาลันตะเทเชนะร a ขังปัทธามิสสะปสอันธรรมวันปฏิทานะคังถ่ายยุคนาเมศียาเทวตาสันิวิหารมาสินถุเปก็เร็วคนที่กเร็ a ตังต่งตงาธรรมะเทเรนะพระวตุปุชิตาสติงกรติหาวิหารมัทเรติราชัมัชานุมาตกพิโสราบิกาธานะปฏิอุปสสกาจากรมาจัก Sejani kamata isara sapana puta tu kita pawan tu te cara bujaya kita asa sampu wa. Nak te dah cata atau apa tiga ni yang ni kang sama wa nak te. Nanti jatih sakti pitu kasar kerun tu tak kaya kah tu si kang sama kowa wa atau ya tak hita ya tak. Am hera petu setamu sampai kita macam ni nunggu tu sapa pun tu Kami alih ya

อนุโมทันตุเตชะย,ยังยติมะนะปัจฉานันติเทวะเตสยยังยิวทะยุงเมญาตินนาณัปุญญาณะงอนุโมทนาเหตุนะสะเปิ้สตัสสะทะหุนตุอเวราสุขะชีวิโนเสมะปัตัญจะปปพุน,นตูเตสัสสกิกะตังสุภาเพราะสัตว์ลอยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้เหมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าไ,า,าได้ทำในบัดนี้และบุนอื่นหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือฉลองได้เป็นที่เราผู้มีคน มีมรรดาได้บิดาของบขาพระเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม่ไม่ได้เห็นไอสัตว์ต้องมีเอ่ออื่าาที่เป็นกลารมีมีการต้องู่ในโลกเืิดในภูมิสามเกินที่กำเนดจีมีขันให้แลขันหนึ่งให้ขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภูบร้อยแล้วภูตเจ้ไสัตว์แลา้ราบการให้ส่วนหมกข้าพุทเจ้าแล้วกษาตรเหล่านั้นตรมูธนท่านอาธาเยกษัริา์าหลานั้นทราบการให้ส่วนหมดขระพทเจ้านี้ทอเที่ยทั้งเหลางเื่อการสัวหลนั้น ก็เห็นคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ขา้าพเจ้าให้แล้วขอจัดสมบูรณ์ขอสัตว์สมรจงอย่างมีเวนอยู่เัถืถสงเสมอเธอและดลถึงทางเสริมเธอขพอความหวังอันดีของสัตวั้นาไดจนสำเร็จเถิด สุขสวัสดีจรเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอความขอให้ข้าพเจ้าคนตะไปจากปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางและทางธรรมขอทืทิพยท่งเรอทวดาทั้งหลายควรอนุโมทนาในการสวดสายทายาทมนัสุขพรีเท้าพระคตฐานองคนี้เมื่อนโมทนาแล้วควรอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุมงคลภรกิจพฤๅษที่นาตรอยมูลนิธิสมุรพิทยานมืองสังวรพระโพธิมีวิหารตลอดเจวัตถุ มงคนทั้งพูที่สสสิ่งทั้งเพื่อนที่ผ่านมาและที่จิตจั้งอนาโคตพอจงเป็นก็นกอมนุภาพของพระบาลิแลมงคลในพระประาต,ต่างๆพอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุการถู้ส่งของพระพุทเจ้า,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 าถวายอเกิดจากการสวนต์เจริญสภิหน,น้าควาถวายเป็นพุนทธบูชาธรมบูชาสังฆบูชาขอคนบนยิ่งจสูงถึงผู้มีจิตศรัทธาโลกสุดมนต์ เจริญจิตพรวนาทุกท่านจงบอดจากเือจริญจาวงลจากความทุกข์แหุกใทั้งสิ้นประสบวาร็จเเรญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจารขะต่อประสัเลอมาทั้งหลังสมบร์พ้อมด้ทังสารสมบัติมิาสมบัติมีนงตาหทานธรรมเจิการวิป ah <ans> ัสสนากรรมฐานกับปัญญาาณและเจริญรู <pockets. S 1> ้จะต่นระพิทักษพรชัตั้งศีกิจอายุนัสิกขาราเถิดขอหนโมทนาบุญพรอบครองเสีทุกท่าน <aps venes contradictory>